สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนออนไลน์ ในวิชาสังคมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งในครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนในเรื่องของ ผู้ผลิตผู้บริโภครวมไปถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะ ทางเศรษฐกิจนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เราไปดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกันก่อนนะคะส 3.2 ป 6/1 อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภค ธนาคาร และรัฐบาล โดยจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือนักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์ ระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภค ธนาคาร และรัฐบาลได้นั่นเอง เราไปดูความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกันนะคะ ในระบบเศรษฐกิจนักเรียนก็คงจะเห็นได้แล้วนะคะ ว่า มีผู้ผลิตและผู้บริโภคใช่ไหมคะเราไปดูซิว่าในระบบเศรษฐกิจนี้ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนี้จะเรียนในเรื่องของอะไรบ้าง เรื่องที่1ที่เราจะเรียนนั่นก็คือหน่วยเศรษฐกิจนะคะ และเรื่องที่2ที่เราจะเรียนนั่นก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภค ธนาคาร และก็รัฐบาลนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นในภาพนะคะ เป็นคำถามชวนคิด มีภาพให้นักเรียนดูนะคะ เขาถามว่าจากภาพนักเรียนคิดว่าบุคคลในภาพมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจอย่างไรนะคะ ในภาพเรามาดูซิว่าในภาพมีใครบ้าง ในภาพมีผู้ที่เป็นผู้ซื้อใช่ไหมคะ แล้วก็มีคนที่เป็นคน ขายถูกต้องนะคะ ทั้งนี้เนี่ยในภาพเนี่ยความสัมพันธ์ทาง เศรษฐกิจของเขาอะก็คือการซื้อขายหรือการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ทั้งนี้สิ่งที่สามารถนำมาแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการได้นั่นก็คือเงินนั่นเองนะคะ ทั้งนี้แสดงว่าบุคคลในภาพเนี่ยมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนั่นก็คือเป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อ ผู้ขายในที่นี้อาจจะเป็นผู้ผลิตก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ผู้ซื้อเนี่ยหรือเราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผู้บริโภคนั่นเองนะคะ เราไปดูเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนั่นก็คือหน่วยเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ หน่วยเศรษฐกิจเนี่ย ในระบบเศรษฐกิจเนี่ยเราจะพูดถึงในเรื่องของหน่วยเศรษฐกิจเป็นอันดับแรกเลยนะคะซึ่งหน่วยเศรษฐกิจก็จะหมายถึงบุคคลก็ได้หรือองค์กรก็ได้นะคะหรือสถาบันก็ได้นะคะที่ทำหน้าที่ในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยกิจกรรมทางเศรษฐกิจนี้จะมีอยู่3ประเภทใหญ่ๆนั่นก็คือ 1. การผลิตนะคะ 2. การบริโภคและ 3 ที่เราดูไปเมื่อกี้ก็คือการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนั่นเองนะคะซึ่งในหน่วยเศรษฐกิจเนี่ยจะมี3หน่วยใหญ่ๆนะคะที่เรารู้จักกันนะคะหน่วยแรกหน่วยที่1นะคะ เป็นหน่วยที่ใกล้ตัวเราที่สุดเราเรียกว่าหน่วยครัวเรือนหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหน่วยผู้บริโภคนั่นเองนะคะถัดไปค่ะหน่วยที่2หน่วยธุรกิจหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหน่วย ผู้ผลิตนะคะและสุดท้ายหน่วยที่3คือรัฐบาลนะคะ แล้วเรามาดูว่าแต่ละหน่วยมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจหรือมีลักษณะในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างไรนะคะ มาดูหน่วยแรกนะคะหน่วยแรกคือหน่วยครัวเรือนหน่วยครัวเรือนเนี่ยจะทำหน้าที่นะคะ อยู่4ประการประการที่1คือเป็นหน่วยของบุคคลหรือครอบครัวนะคะ เป็นแหล่งรายที่เป็นแหล่งรายได้จากการทำงานก็ได้หรือจากการเป็นผู้ประกอบการก็ได้นะคะถัดมาอย่างที่2นั่นก็คือเป็นทั้งผู้ผลิตแล้วก็เป็นทั้งผู้บริโภคเป็นทั้งผู้ผลิตผลิตอะไรล่ะผลิตปัจจัยนะคะที่จะนำไปทำปัจจัยการผลิตเช่น ที่ดินทุนแรงงานนะแล้วก็เป็นผู้ประกอบการด้วยนั่นเองนะคะแล้วเป็นผู้บริโภคอย่างไรก็คือเป็นคนที่ซื้อสินค้าและบริการจากหน่วยอื่นๆนะคะถัดไปค่ะ อย่างที่3นะคะหน้าที่อย่างที่3ของเขานั่นคือเขาเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วปัจจัยการผลิตก็คือที่ดินทุนแรงงานแล้วก็ผู้ประกอบการนั่นเองเนาะและสุดท้าย ความสำคัญอย่างที่4นะคะนั่นก็คือเป็นผู้ที่เสียภาษีให้กับรัฐบาลนั่นเองเนาะไปต่อค่ะหน่วยที่2หน่วยที่2คือหน่วยธุรกิจ หน่วยธุรกิจเนี่ยจะมี หน้าที่นะคะหรือความสำคัญอยู่3ประการประการที่1คือเป็นผู้ที่วางแผนแล้วก็นำปัจจัยการผลิตมาผลิตเป็นสินค้าแล้วก็บริการ ถัดมาค่ะข้อ2หน้าที่อย่างที่2เนาะบริโภคปัจจัยการผลิตจากหน่วยครัวเรือนถูกต้องค่ะบริโภคในที่นี้ก็คือการซื้อปัจจัยการผลิตจากหน่วยครัวเรือนเช่นซื้อแรงงาน จ้างแรงงานมาใช่ไหมคะแล้วเอามาทำงานในโรงงานของตัวเองเพื่อผลิตเป็นสินค้าแล้วก็บริการนั่นเองนะคะและอย่างที่3นั่นก็คือต้องเสียภาษีให้กับภาครัฐเช่นเดียวกับหน่วยครัวเรือนนั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะหน่วยรัฐบาล หน่วยรัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่หลากหลายมากเลยนะคะ แต่หน้าที่หลักๆของเขาคือ 1. ทำหน้าที่ในเรื่องของควบคุมดูแลนะคะ ในเรื่องของการให้บริการด้านความเป็นอยู่ของประชาชน เพื่อให้ประชาชนมีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ โดยการดูแลส่งเสริมให้หน่วย ธุรกิจหรือหน่วย ครัวเรือนนะคะ สามารถดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจไปได้นะคะ อย่างที่2นะคะดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจภายใต้ระเบียบกฎเกณฑ์ของสังคม เป็นคนควบคุมให้การดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นเป็นไปได้ด้วยความราบรื่นนั่นเองนะคะ อย่างที่3นั่นก็คือเป็นทั้งผู้บริโภคปัจจัยการผลิตจากหน่วยครัวเรือนนะคะ บริโภคปัจจัยการผลิตจากหน่วยครัวเรือนเช่นอะไรนะคะ ไป ในเรื่องของ ที่ดินก็ได้ ในเรื่องของทุนก็ได้นะคะ หรือในเรื่องของแรงงานก็ได้นะคะ ถัดไปค่ะ อย่างที่4นะคะ นั่นก็คือการบริโภคสินค้าจากหน่วยธุรกิจ หน่วยธุรกิจเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้ที่ผลิตสินค้าและบริการใช่ไหมคะ รัฐบาลเนี่ยบางทีไม่ได้ผลิตสินค้าและบริการด้วยตัวเอง ก็จะต้องไปซื้อสินค้าและบริการจากหน่วยธุรกิจนั่นเองนะคะและสุดท้ายเนาะหน้าที่อย่างที่5ของรัฐบาลนั่นก็คือเป็นผู้ผลิตบริการสาธารณะ บริการสาธารณะรวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับหน่วยครัวเรือนและหน่วยธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็น รถไฟฟ้าใช่ไหมคะรถไฟไปรษณีย์อะไรพวกนี้นะคะเป็นบริการสาธารณะที่รัฐบาลเป็นผู้จัดให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องของหน่วย เศรษฐกิจไปแล้วมีอยู่3หน่วยนะคะนั่นก็คือหน่วย ครัวเรือนนะคะหน่วยธุรกิจและหน่วยรัฐบาลเดี๋ยวไปดูว่าใน3หน่วยนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะในความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตเองผู้บริโภคธนาคารแล้วก็รัฐบาลนั่นเองนะคะ มาดูหน่วยแรกหน่วยครัวเรือนนะคะหน่วยที่2หน่วยธุรกิจ หน่วยที่3หน่วยรัฐบาล ครบ3อย่างแล้วนะคะ3หน่วยแล้วแต่ณที่นี้นะคะในระบบเศรษฐกิจจะ ขาดไปไม่ได้นั่นก็คือธนาคารนั่นเองนะคะเราไปดูซิในแต่ละหน่วยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะหน่วยครัวเรือนเนี่ยจะมีหน้าที่ในเรื่องของขายปัจจัยการผลิตให้กับหน่วยธุรกิจ ขายปัจจัยการผลิตเช่นอะไรคะที่ดินทุนแรงงานและผู้ประกอบการนะคะขายเช่นขายแรงงานให้ไปทำงานในหน่วยธุรกิจเพื่อให้เกิดรายได้ใช่ไหมคะถัดมาค่ะอย่างที่2นั่นก็คือมีหน้าที่ในการเสียภาษีให้กับภาครัฐนั่นเองนะคะอย่างที่3มีหน้าที่ในการออมเงิน ออมเงินไปออมเงินที่ไหนล่ะเราจะออมเงินได้อย่างไรก็ไปฝากเงินกับธนาคารนั่นเองนะคะและต่อมาในหน่วย ธุรกิจบ้างหน่วยธุรกิจเนี่ยเมื่อหน่วยครัวเรือนขายปัจจัยการผลิตมาให้แล้วก็ต้องจ่ายเงินเป็นค่าปัจจัยการผลิตหรือถ้าเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมติเราจ้างแรงงานใช่ไหมคะแรงงานนั้นก็ต้องได้รับค่าแรงหรือค่าจ้างนั่นเองนะคะเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นค่าปัจจัยการผลิตนะถัดไปค่ะอย่างที่2ก็คือมีหน้าที่เหมือนกันกับหน่วยครัวเรือนนั่นก็คือเสียภาษีให้กับรัฐบาลนะคะทั้ง2หน่วยนี้คือหน่วยครัวเรือนและหน่วยธุรกิจต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลด้วยนะคะ อย่างที่3นะคะของหน่วยธุรกิจนั่นก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มี เงินไม่เพียงพอหรือต้องการลงทุนนะคะก็อาจจะไปกู้ยืมเงินเพิ่มจากหน่วยธนาคารนั่นเองเนาะ และสุดท้ายนะคะก็ รัฐบาลเนี่ยก็จะต้องจ่ายใช้จ่ายเงินภาษีที่เก็บไปนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับหน่วยครัวเรือนกับหน่วยธุรกิจนั่นเองนะคะ รวมไปถึงหน่วยธุรกิจเองนะคะเมื่อผลิตสินค้าและบริการออกมาแล้วนะคะก็จะต้องจ่าย ก็จะต้อง มีการ กระจายสินค้าออกไปใช่ไหมคะหน่วยครัวเรือนก็จะซื้อสินค้าและบริการนั้นมาใช้ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าสินค้าและบริการนั้นเพิ่มอีกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะคะว่าแต่ละหน่วยมีหน้าที่สำคัญสำคัญอะไรบ้างเนาะหน่วยที่1หน่วยครัวเรือนนะคะมีหน้าที่จ่ายภาษีให้กับรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลนำเงินนั้นไปใช้ในการพัฒนาประเทศ 2 คือขายปัจจัยการผลิตให้กับหน่วยธุรกิจแล้วก็หน่วยรัฐบาลด้วยนะคะ 3 ก็คือการออมเงินกับหน่วยธนาคารและสุดท้ายนั่นก็คือการซื้อสินค้าและบริการจากหน่วยธุรกิจนั่นเองหน่วยครัวเรือนเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหน่วยผู้บริโภคนะคะ ถัดไปค่ะหน่วยธุรกิจหน่วยธุรกิจก็เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหน่วยผู้ผลิตนะคะซึ่งหน่วยผู้ผลิตเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้าง 1 เหมือนกันกับหน่วย ครัวเรือนเลยจ่ายภาษี 2 จ่ายค่าปัจจัยการผลิตที่ซื้อมาจากหน่วยครัวเรือนนะคะ 3 มีการกู้ยืมเงินเพื่อการลงทุนกับหน่วย ธนาคารและสุดท้ายเป็นผู้ผลิตสินค้าและบริการส่งออกให้กับทั้งหน่วยครัวเรือนแล้วก็หน่วยรัฐบาลนั่นเองนะคะส่วนหน่วยรัฐบาลล่ะมีหน้าที่หลักๆอะไรบ้าง 1 คือการใช้จ่ายเงินไปกับการพัฒนาประเทศเพื่อให้ประเทศ เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะอยู่ที่ ดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนะคะให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนาะและสุดท้ายนั่นก็คือธนาคาร ธนาคารมีหน้าที่ในเรื่องของการรับฝากถอนเงินนะคะกับหน่วย ครัวเรือน และให้สินเชื่อหรือการให้กู้ยืมเงินกับหน่วยธุรกิจด้วยนั่นเองนะคะ ทางนี้เนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่หน่วยแต่ละหน่วยเนี่ยทำหน้าที่ประสานกันอย่างดีนะคะก็จะทำให้ระบบเศรษฐกิจนั้นดำเนินไปได้นะคะที่เราเรียนไปนะคะมี2เรื่องเรื่องที่1คือหน่วยเศรษฐกิจและเรื่องที่2ที่เราเรียนไปนั้นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคธนาคารแล้วก็รัฐบาลหรือเราเรียกอย่างว่าความสัมพันธ์ระหว่างครัวเรือนธุรกิจรัฐบาลแล้วก็ธนาคารนั่นเองนะคะ